รู้อ่ะเหมือนรู้
ดาบมาสอยทีหลังเนี่ย
รอเขา เนี่ยเจอดาบเยอะ
มาถึงก็เจอโจเจอโจสองรอบแล้วเนี่ย
เกิดมุมเดิม3รอบเลยเนี่ย
ออกไปนี่ก็ต้อง
นั่นไงนั่นไง
ไปไกลๆไปเอิร์ธ
เซฟ
จะบวกกับโจไป
รายการ
ชิว
เราพันธมิตรกัน
มานี่เรามานี่
เอ้ยเอ้ยนิดนิด
จอพันธมิตรอีกแล้ว
นิดตลอดอ่ะ คนมันจะฆ่ากันก็มา
นี่มันฆ่ากันมุมไหนวะเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเจอไอ้ดาบแล้ว
นิดนิดไปไกลๆไปนิด
เอ้าไอ้ดาบกูยังไม่รู้เรื่อง
เวทกับโล่เขาจะตีกันก็มาเจอจังเลย
ตามมันตามมัน
ซ้ำ
ตามมันตามมัน
ไอ้ดาบ
ตามมัน
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
เออแลกกันดีวะ แลกกัน
เฮ้ย
นั่นแน่
ไล่ไล่ไล่ต้องไล่
มันมีลบสายฟ้า
นิดนึงโอ้โหนิด กระเด็นออกมา
เรายืนดูเหตุการณ์ครับ
โอ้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 โหโดนปั่นโดนปั่น โอ้ใจเย็นๆโอ้
เฮ้ยยิงทำไม
ใจเย็น
ที่ไหนวะ หาไม่เจอเลยทีนี้
ๆอยู่ปีกเดิมเลยเซฟ นี่ก็อยู่เนี่ยดาบขวานเนี่ย
นี่แน่นี่แน่ตีแม่งเลย เวลาเจอโจโจ้ต้องใส่โล่
โจเกียนเกียน
ทำใส่ทำไมยังไม่ใส่สายฟ้าเลย ใส่เร็วไป
เราต้องหนีแล้วเราต้องไม่ให้คนอื่นฆ่า เราจะไม่ยอมให้นิดฆ่าเป็นอันขาด ใจเอ๋ <laughs>
เป็นโดนเหยียบอะไรอ่ะ
นิ้วเท้าหัก
อะไรล่ะเฮ้ยยิงอยู่ได้
โจ เรายังเคลียร์กันไม่จบ
เอาเต็มที่ เตี้ย
ไอ้ดาบ
ตั้งวิ่งหนี
ขอบคุณไอ้ดาบ
จะไปหาไอ้ดาบ
ไอ้ดาบอยู่นี่
ชอบมุม
ไล่ไม่ทันต้องตีคนอื่นแทน
ขอบคุณ อ๋อไม่โดนพายุด้วย
อ่ะโอเคเราฆ่าโจก่อน
นี่พี่เอาดาบพี่เอาขวานนี่
อ้าวอันติ
อุ้ยท่าเชฟโคตรแรงอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยโดนให้
โอ้ย
มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะ
มันหมุนไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่หมุนตลอด แต่ไม่ค่อยจะโดนใครหรอก
ไอ้แขนให้
คือหมุนให้โดนทีเดียวแล้วมันก็มันจะลอยไม่ใช่
โอ้ยโจบินวน โจเกียน ไปไหนแล้ววะจะหนี ไม่หนีตลอดอะตีเสร็จแล้วก็หนี เอ้ยสวัสดี
อุ้ยโดนอันติโดนพายุอีก
ไปทำงานทำงาน เออดีมากทำงานทำการ โอ้ย
เออ
เอ้า
ตัวอะไร
ไปไหนแล้ววะ
เจอแล้วไอ้ดาบไอ้ดาบย่องย่องอยู่ตรงสะพานอ่ะ
ย่องย่องไม่ย่องแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันย่องอยู่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ล่วงไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องบอกคนอื่นเราล้มมันดิ นั่นไงว่าแล้วยุ่งแล้วทีนี้ยุ่งแล้ว
มากันครบเลยทีนี้
เออ
ขอเอิร์ธเอิร์ธไปไหนแล้วเอิร์ธตายแล้ว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนี่มันไม่ใช่ละ
เฮ้ยแสงเหมือนเห็นแสงเหมือนเห็นแสงใครไม่รู้ลอยมา
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
โอ้โห
สไลด์มาโดนพายุ เด็ดมาก
เสียงไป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 เต็มหัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังไอ้ดาบมาข้างหลังไอ้ดาบข้างหลัง
ไอ้ดาบมาข้างหลังไม่สนอ่ะนิดมาข้างหลังนี่แหละมาเป็นระเบิดแตงโม เอาตัวนี้ก่อนเอาไอ้ขวานนี่ก่อน
อย่าอย่า นี่เนี่ยเตะ
จะตีกันบนสะพานอีกนานไหมอ่ะ อือหือไอ้ดาบ
เหมือนดาบเป็นไอเทมแรงไงไม่รู้คนต้องไล่ฆ่า
ไอเทมล่ามัน เป็นไอเทมขา
โอ้ย โหแวนอีกแล้ว
นิดนิด
อะไรตรงเนี้ย
ว้าวอีก
อือหือ
โอ้ยฟอส เอาเปิดโลละมา
จะเอาเหรอเตี้ยจะเอาเหรอ แล้วมันก็หนี
มันไม่ได้หนีมันตก
ตามสเต็ป
ไม่นี่แค่ไปตั้งหลัก
ขึ้นมาดิ
เออได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นใคร
วันหนึ่ง ไปตีกันเออไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่อยู่
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง เนี่ยทางนี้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 
ไหนอะไอเตี้ยอยู่ไหนอะ
อ๋อมานาหมด
โอ้
เชฟข้างหลังอะ
เหรอ
เชฟข้างหลังอะ
เชฟ
เจอแล้ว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 
ดาบ
มาจากไหนเนี่ย
ไอตีข้างหลัง
เอ้ยแล้วไปไหน ไอ้วิ่งตามไม่ทันจบ
ตามมาตามมาตามมา
จบเลย
โอ้โห
โอ้โหโดนเลยวะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
เซฟ
เซฟโหนโหนเงียบไป ลุมยิงลุมยิง <laughs> นิดโอ้โหเกมเวฟมาจากไหนเนี่ย
แล้วเราก็มาโดนสงครามอีกเอ้า
เฮ้ยเซฟตายยังตายแล้วด้วย
ตายแล้ว
โอ้เพื่อนร่วมชาติไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยถือกาดถือกาดขาดกาดแล้ว
เทปตี้เลยเลย โจเนียนอ่ะ
โจเลนฟินมาวะ
ยิงฟรีเลยตะเกีย
รับ เฮ้ยไม่รับรอดตาย
ใครแย่ง โอ้โหใครมัน อื้อหือ
ใครบางอาจยิงแสงใส่
จบเลยไม่รู้จะพูดไง
อือหือ
ใครยิงแสงใส่
ไอ้ดาบ
เบนยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เนาะ เป็นคนดีครับ
เราก็หาดิพวกเลือดน้อยๆแล้วก็
พยายามจะไล่
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ตัวอย่าง
<laughs> อู้
หนี
กระทืบทำไม โอ้ไฟดูดไฟดูด เฮ้ยอย่าเอาไฟดูดดิเฮ้ย ไฟแม่งดูดตลอดเลย
มาแล้วมาแล้ว ไม่ดีมั้งมุมนี้
เน็ต
โอ้ยโจ้
เราชอบแบบวันออนวันไงตีกันแบบไม่ตาย แล้วมันก็หนีไปเฉย
เรายืนดูเหตุการณ์
ๆว่าไง ลุมสกรรม
เฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน
ลงแขกลงแขกเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรเนียน
มันมีไปได้
อือหือโล่โล่ อือหือยังจะโดนอีก
ไปดูอีกแล้วว้าว โอ้นี่ไม่ได้ดิ้นเลยเนี่ยโอ้ โอ้ ดีเหมือนกัน
ใครดีใครได้
พี่ดา
โอ้ยใครได้วะ
ไอเอิร์ธ
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่โดนละ
เอิร์ธแม่งชอบซิ่ว เซฟสวัสดี
อะไรเบน <laughs> อะไรเบนเบนเบนไม่ไม่แล้วเบนไม่ไม่ไม่
มา มา
เบนเบนอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
<laughs>
โอ้โห ไอ้ดาบไอ้ดาบมากลางดงอะไรเนี่ย
คงไม่โดนดูดใช่ไหมเนี่ยได้เดินผ่านๆ
ไม่ตกใจเล่น
เอ้ยแล้วมันขึ้นมาข้างบนได้ไงวะ เดินสบายใจมากเลยเดินตามใครก็ไม่ทัน
เนื่อมอ่ะ
เหมือนเห็นสายฟ้าทะลุหัว
โอ้ ผิดตัว ผิดตัว
โอ้นี่กระโดดข้ามหัว โอ้เอาเถอะ
นั่นแน่เจอนี่
มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากเมื่อเห็นอาโคแบกกระโดดข้ามหัวไป
ว้ายวิ่งช้า
โอ้โหถ้าเกิดพาราวิ่งเร็วนะ
อะไรมีปัญหาปะล่ะมีปัญหามีปัญหาปะล่ะมีปัญหาปะวิ่งช้ามีปัญหาปะล่ะเตี้ย
ถ้าเกิดพาราวิ่งเร็วเท่าดาบจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ไม่ต้องชิว
โอ้ยมาอยู่ใกล้ๆทำไม
ไอ้ดา
เย่
ขอบใจมากขอบใจมากดาว ขอบใจมาก
นะ
ไอเอิร์ธหนีไปละ
โอ้ทำเราอยากจะหิวให้
เฮ้ย
ไอ้ดาบ
นิดจ๋า
ขอบคุณมากไอ้ดาบขอบคุณ
นิดรู้บ้างไหม
สาโลมานาน
วันนี้ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะ
เก็บกดมานานเก็บกดมานานอย่าหนีอย่าหนี
เนาะ จ้ะ
นิดจะไปไหนนิดรอก่อนได้ไหม นิดใจเย็นๆวิ่งตามไม่ทัน
ไม่ตายเหรอเตี้ย
โอ้โหดาบใครปักวะ อย่าให้รู้นะอย่ารู้แหละ
โอ้
หนูนูนมาแล้วมาแล้ว เรารอตัวนี้อยู่ โอ้ย ตันใครมันดอกหัวปะเนี่ยโอ้โหเหมือนโดนพายุดูดเข้าไป
จ้าเอ๋
โอ้ยไฟฟ้าดูด
มันวิ่งดี
โอ้ยเอียวก็มาโอ้ลุงกระทืบกูเลยไหม โอ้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 
เฮ้ยเบลตายยากว่ะเฮ้ย
อุ้ยขวานอุ้ยอู้อู้
ขวานขวาน ขวานคว้าหน้าดำ โอ้โหใครอย่าแย่งนะ
จบอดคิว
เย้ได้ฆ่าแล้วได้ฆ่ามันแล้ว
โอ้ยโจโจ ไม่โจ
เงียบเลย
ได้ฆ่ามันแล้วได้ฆ่ามันแล้ว
เกียนโจ้ปะดิ
เฮ้ย ตายเหรอ
โอ้ย
เด็ดมาก
โจแม่งเกียน
โดนอีก
อ๋อตีกันละตีกันละ
ฆ่าห้าตาย ฆ่าห้าตายสอง
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหกลางดงขอบคุณ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะหลบอะโคแบทใช้
อือหืออือหือโอ้โหเฮ้ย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 นานไหมวะ
skill น่ะ อ๋อสะท้อนใส่โจเล่นแล้ว65 damage 70สะท้อนอะไรวะเนี่ย
ไม่โดนละ
จ้าเอ๋
Electricity
แม่งเว้ยมันลบล้างบัฟ <laughs> มันลบล้างสายฟ้าได้
เฮ้ยมันล้างสายฟ้าออกไปจากใจเธอไม่ใช่เรื่องง่ายๆโอ้ยอะโคแบทมาอีกอะ
เอ้ย แม่งเอ้ยมันสายฟ้ากู
ไม่ต้องมาเสือกสักเรื่องได้ไหม
เออให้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 เออ
สวย
เอ้ยเรื่องนี้เอ้า
เอาแล้ว
อะไรอะ
ขวานดุกับมือแล้ว
นิด <laughs> มาดอกสุดท้ายด้วย ไอ้พวก last shot
เก็บอาวุธไม่ได้
ไอ้พวกเล่น sniper ไปไหนแล้วไปแล้วไอ้นี่ก็ได้ไปไหนแล้วแม่งทุบใครก็ไม่โดน
ตัวนิด
เปิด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  เอ้า เป็นคนที่ป๊อปมากเลยโดนคนรุมกระทืบตลอด
จ้าเอ๋
ไอ้ดาบไอ้ดาบไอ้ดาบตายไอ้ดาบช็อตเอาไอ้ดาบรอดอ่ะ
เข้าใจว่าคนมันป๊อปก็อย่างเงี้ยโดนรุมกระทืบตลอด
เอ้ยไอ้ดาบวิ่งไปแล้วเลือดปิ่มปิ่ม
โจมาละโจแว้นตาม
วิ่งไม่ทั
เฮ้ยอาโควิ่งไปนู่นแล้ว
น
อาโคกำลังหนี สุดยอด
โอ้โหโดนแย่ง
เอ้าโดนใครวะ
โดนแย่งต่อหน้า
ไอ้ดาบ
แบบนี้แหละเขาก็มีเทคนิค
เมื่อกี้ นิดนิดเขายอมแล้วเมื่อกี้
<laughs> ซิวซิว
เก็ต
เฮ้ยค้อนค้อน โอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเลยอะ เซฟทำอะไรอะเซฟ
อย่าดึงเขาดิ
อะไรเตี้ย
มาฆ่าไอ้ดาบ
อะไรเตี้ย มาดิมามา
ตายละ
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
จะไปไหนจะไปไหน
แน่นอนจริงๆถ้าหาแดกครับ
อุ้ยเหมือนกด buff เหมือนมันกำลังกด buff โอ้โหเชี่ยยังจะโดนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันรู้เรื่องนะ โอ้ยมันเจ๋งกว่าวะเฮียแม่ง buff นั้น เฮ้ยเก่งจริงมาดิ ใจเย็นดิ <laughs> ทำไรอ่ะ เฮ้ยใครเนี่ย
ทำอะไรกันนะสองคนนะ
หาเรื่องต่อยกันอยู่
วิ่งไล่จับกัน
ได้ละ
เอาแค่ดาบก็พอโจ้
ขวานไปไหนวะ
เฮ้ยใครมา โอ้โหดาบเอ้ย
นี่นี่เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชคดีไป
เฮ้ยไปไหนอย่าหนีอย่าหนี ไอ้นี่ก็มาอีก มาเน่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 
อย่านะเบนอย่านะเบน
ซิกแซกเหรอ โอ้ยอุ้ยไอตัวหลังเนี่ยไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวหรอก
พันเทียมพันเทียมเราวิ่งหนี
เออ
เออถูกต้องครับเราต้องฮิวด้วยกัน นู่นนู่นดาบดาบ
อ่าอ่าอ่า
ไปไหนดาบ
โอ้ยมึงจะติดไฟฟ้าโดดไปถึงไหนมาเนี่ย
นี้ใช่ไหม
เอ้า เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
เอ้า
เอ้าโอ้โหกะว่าไอ้สองคนนี้รอดมาจะฆ่าแล้ว
อุตส่าห์คนมันกำลังจะได้คิว หมด